สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อันอังคารสังขารของกูนี้ บัดนี้ผ่าน 400 กว่าปีหามีไม่ ถึงกายาตัวกูจะจากไป วิญญาณไซร้ยังอยู่คู่แผ่นดิน อีแผ่นดินผืนนี้หรือมิใช่ ที่กูสู้กู้ไว้ให้ลูกหลาน บัดนี้หลานเหลนยังอยู่ สุขมานาน ถึงปราดปราณวิญญาณยังอยู่ กู้พวกมึง กูสู้กู้แผ่นดินไว้ให้อิสระ นำคนไทยสู่ชัยชนะมิรู้สิ้น ถึงตัวตายไปรักไว้ซึ่งแผ่นดิน ปณิธานนี้มิเลือนถึงสิ้นปราณ แผ่นดินผืนนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ แม้นมันผู้ใดคิดมุ่งข้ามต้องตายสิ้น เหตุเพราะกูผู้กอบกู้กู้แผ่นดิน ยังดูแลตราบสิ้นชั่วกาลนาน กรุงศรีเคยคลุกคลีด้วยสีเลือด แผ่นดินเคยลุกเดือดเลือดโลมไหล
เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะครับจะทำการจับแจกรางวัลนะครับเอาตั๋วมาใส่ในตู้ครับ
แต่ไทยต้องลงนามความเป็นไทย ถ้าไม่มีใครวิญญาณกูจะสู้เอา อันนี้เป็นประกาศสิทธิ์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อยู่ที่ค่ายมณฑลทหารบก กองพันทหารราบที่ 5 กรมทหารราบที่ 7 อำเภอปาย แม่ฮ่องสอน และก็อีกที่หนึ่งก็คืออยู่ที่ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย